สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหยังเป็นประเด็นยังไม่จบนะผมสำหรับโรนัลโดกับรังนิกนะฮะ รังนิกยืนยันนะผมไม่มีใครเนี่ยใหญ่ไปกว่าทีมครับโรนัลโดก็เปลี่ยนตัวออกได้เหมือนกันนะครับ ราฟ รังนิกก็ผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยืนกรานครับไม่มีนักเตะคนไหนครับสำคัญกว่าทีมพร้อมกับปกป้องการตัดสินใจของตัวเองที่เปลี่ยนคริสเตียโนโรนัลโดออกจากสนามเกมชนะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย3-1เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ กลายเป็นประเด็นให้พูดถึงจากแมตช์ดังกล่าวผมเมื่อโรนัลโดเนี่ยแสดงออกชัดเจนนะครับว่าไม่พอใจรังนิกครับที่เปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามตอนนาทีที่ 71 ก่อนที่มาคัส รัชฟอร์ดเนี่ยตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปจะยิงประตูที่ 3 ตอกย้ำชัยชนะได้ในที่สุดนะฮะ รังนิกออกมาปกป้องการตัดสินใจของตัวเองครับพร้อมยืนกรานนะว่าทีมต้องมาก่อนบุคคลนะครับ มันเป็นเรื่องของทีมครับการคว้าแต้มเนี่ยเรามาอยู่ในตำแหน่งที่ทุกนัดมีความสำคัญที่สูงที่สุดรังนิกกล่าวใน press conference ครับก่อนพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ทีมมีความสำคัญมากครับกว่าใครคนใดคนหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเอดิสันคาวานี่ครับหรือว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสหรือผู้เล่นคนอื่นๆครับบรูโน่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเช่นกันและไม่พอใจกับมันครับในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะฮะ มันคือเรื่องผลประโยชน์สูงสุดของทีมนะครับ ผมเชื่อว่าเขานะก็คือโรนัลโดเนี่ยไม่ได้เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวออกเป็นครั้งแรกในอาชีพการค้าแข่งของเขาหรอกนะเท่าที่ผมรู้เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวออกบ้างนะผมแม้อยู่ภายใต้การนำทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับ นักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยไม่ชอบการเปลี่ยนตัวนั่นมันเป็นเรื่องปกตินะครับปฏิกิริยาของเขานะถูกถ่ายทอดให้เห็นทางอารมณ์แต่สำหรับผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ ผู้จัดการทีมผู้เล่นคนอื่นๆมาแล้วนะผมอาจไม่ได้โด่งดังเท่ากับโรนัลโดครับแต่ผมรู้ดีผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยมักจะแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจหลังถูกเปลี่ยนตัวออกเหมือนกันนะครับผมเคยจัดการมาหมดแล้วนะฮะเขาพูดประมาณนั้น ผมอธิบายให้เขาฟังแม้อยู่ในระหว่างเกมครับเราพูดคุยกันเล็กน้อยครับหลังได้ประตูที่3ผมบอกกับเขาเหมือนอย่างที่ผมพูดในงานแถลงข่าวนั่นแหละ งานของผู้จัดการทีมฟุตบอลเนี่ยคือต้องช่วยพาทีมเก็บชัยชนะให้ได้นะสำหรับผมเนี่ยมันชัดเจนหลังได้ประสบการณ์มาจากวิลล่าพาร์คนะผมดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องทำให้ดีขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นคำพูดของราฟ รังนิกครับผมที่มีต่อคริสเตียโนโรนัลโดครับที่เป็นประเด็นร้อนนะครับที่เปลี่ยนเขาออกในนาที 71 แล้วโรนัลโดเนี่ยโอ้โหทำสีหน้าท่าทางหรือว่าปฏิกิริยาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับรู้สึกน้อยใจเล็กน้อยนะฮะที่โดนเปลี่ยนตัวออกสำหรับ ดาวสตาร์ดังครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับผมวัย36 ปีแบบนี้นะโอ้โหแต่รังนิกนี่กล้าเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ สุดจัดประดัดบอกครับผมขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆเช้าๆแบบนี้นะครับสวัสดีครับ